สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ก็เป็นตอนที่หก ของเล่มที่เล่มที่สิบเก้า ก็ขอนำเรื่องราวของการสร้างพระพุทธชินราชมาเล่าสู่กันฟัง ในเมื่อโยมทั้งสาม ขึ้นไปแล้วแต่โยมจีน แกเอาขันกับทองข้าวกับพันรองเงินยี่สิบบาทให้ไว้ด้วย เมื่อกลับขึ้นไปแล้วก็ปรากฏว่าแกมือมือเปล่าถือไป มีมือเปล่าขึ้นไปไม่มีอะไรถือ โยมสามคนก็ถามว่าขันไปไหนล่ะ แล้วโยมจีนคนนั้นก็บอกว่า ลำนั้นเขาก็สร้างเหมือนกันเขาจะสร้างพระพุทธชินราช ถ้าทั้งสามคนก็ถามว่าไปตอนเย็นเมื่อไปถามทำไมจะบอกไม่สร้างเขาบอกไม่รู้ ฉันคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าท่านจะสร้างพระพุทธชินราชแต่ไม่บอกเวลา ตอนเช้าโยมก็ทั้งสามคนก็นำของลงมาอีกว่าทำไมเมื่อวานท่านยังมดเท็จ ท่านจะสร้างทำไมจึงบอกว่าไม่สร้างก็เลยบอกโยม อาตมาได้ความจริงไม่ตั้งใจจะสร้าง คิดว่าจะสร้างเหมือนกันต้องอีกสามปีเวลานี้กำลังสร้างหอสวดมนต์อยู่ แก แกบอกว่าสามปีก็สามปีนี่สามปีก็ต้องบอกว่าสร้าง ก็เลยมอบถาดให้ต้องมอบเงินให้ ไปไปมามาก็ปรากฏว่าคนในตลาดก็ขนของมาให้กันจนตั้งทั้งเต็มลำเรือ ในลำเรือทำไม่หมดก็ต้องไปเช่าเรือต่อเข้ามาอีกลำหนึ่ง จอดอยู่ประมาณสักสามวัน เห็นท่าไม่ไหวต้องเดินทางกลับวัด ซื้อไม้ไม่ได้แล้ว เวลาเดินทางมากว่าจะออกคลองสองพี่น้องได้ก็ใช้เวลาทั้งสิบวัน ต้องแวะฝั่งโน้นบ้างแวะฝั่งนี้บ้างแวะฝั่งโน้นบ้างแวะฝั่งนี้บ้างมันเมื่อไม่ไกลตลาด ก็ต้องกลับมานอนที่ตลาด กลับไปวันรุ่งขึ้นกว่าจะถึงที่เดิมก็ตอนเย็นต้องกลับมาที่เดิมใหม่ เป็นนั้นว่าวีนั้นก็มีความจำเป็นจำใจต้องสร้างพระพุทธชินราช ก็เลยไปบอกหลวงพ่อเล็กให้ทราบหลวงพ่อเล็กก็บอกว่าเป็นการสมควร ก็ให้ในช่างชมซึ่งเป็นช่างของหลวงพ่อปานเองสร้างพระพุทธชินราช ไปหล่อที่วัด ปรากฏตามข่าวบอกว่ามันในเมื่อวันเริ่มต้นเขาทำการบวงสรวงบูชาครูก่อน เริ่มต้นทำพิธีปั้นฝนตกหนัก แล้วก็พอปั้นรูปหุ่นเสร็จ เอาดินทรายเข้าฝนตกหนัก เข้าขี้ผึ้งฝนตกหนัก ทำเรียบร้อยหุ้มห่อเสร็จฝนตกหนัก เขาก็กำหนดให้ไปเอารูปขี้ผึ้งเอารูปหุ่นจากกรุงเทพมาก็นำเรือไปรับ เมื่อนำเรือไปรับปรากฏว่าวันนั้นเรือจะมากลับจะกลับมาถึงวัด เป็นเดือนเมษายน ฝนแรงจัด ฝนไม่ตกมานาน เห็นชาวบ้านเขาจะไปเล่นมังแมวมังหมากัน เป็นการขอฝนตามวิธีกรรมของคนโบราณ เมื่อโผล่หน้าต่างไปเจอเข้าถามว่าญาติโยมพี่น้องจะไปไหนกัน เขาเลยบอกว่าจะไปเล่นมังแมวมังหมาถามเล่นทำไมขอขอฝน เขาไม่ต้องล็อกรอยวัดอย่างแล้วกัน วันนี้หุ่นพระพุทธเจ้าจะมาถึงฝนจะตกหนัก ก็พูดส่งเดชไปแบบนั้นเอง ความจริงไม่รู้ เขาถามว่าเรือจะมาถึงเมื่อไรก็บอกเรือจะมาถึงตอนเย็นประมาณใกล้ค่ำหรือค่ำแล้ว แกก็กลับกันกลับไปบ้าน ตอนเย็นแกมากันเต็มวัด อยากจะมาดูฝนตกเมื่อหุ่นพุทธราชมาถึง เขาถามว่าหุ่นพุทธราชถ้ามาถึงแล้วฝนตกจริงไหม ก็เลยบอกว่าเท่าที่ฉันบอกพี่น้องญาติโยมไปในความจริงฉันไม่ทราบว่าฝนจะตกหรือไม่ตก แต่เห็นว่าเล่นมาแมวมาหมาเนี่ยเล่นเท่าไรฝนมันก็ไม่ตกมันยังไม่ถึงเวลาจะตก เวลาจะตกนั้นมันไม่ใช่เดือนนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ตอนเดือนอ้ายมาจนทั้งเวลานี้ไม่มีฝนเลยมันเคยมีฝนอยู่บ้างแล้วทุกปี ก็รวมความว่า เขาก็อยู่รอหุ่นพระพุทธชินราช ก็นึกในใจว่าขอบารมีองค์สมเด็จพระศรีสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเรือหุ่นพุทธชินราชมาจอดที่หน้าวัดสนิทขอให้ฝนตกหนักทันที ก็เป็นความจริงตามนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พอเรือเข้าเทียบท่าทุกคนก็เฮโลไปที่ท่า พอจอดสนิทฝนตกแบบชนิดมีแต่เม็ดไม่มีใบฝนแบบฝนเม็ดใหญ่หนักมาก ตกประมาณสองชั่วโมง คนทุกคนเปียกฝนไม่มีใครหนีฝน ไม่มีใครเข้าร่มทุกคนดีใจมากยืนตากฝนกัน เมื่อฝนหายก็ขอให้ทุกคนช่วยกันยกหุ่นพุทธิราชขึ้นมาเก็บ ทุกคนก็ดีใจมากพอถึงเวลา เมื่อถึงเวลาหล่อจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น นั่นก็คือว่าเวลาจะจะเททองใกล้เวลาจะเททอง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นลูกจ้างเขา แล้วก็มีสตังค์ซื้อทองคำหนักสองสลึงเป็นทองคำใส่ใส่คอ แล้วอีกสองสลึงใส่ข้อมือ เธอแกะทองคำไม่ทันใจดึงทองคำขาด เอามาถวายหล่อพระชินราช คนอื่นเห็นเข้าก็ต่างคนต่างควักต่างคนต่างแกะกันเป็นแถววันนั้นได้ทองคำประมาณสามสิบบาท ก็เขาเทก็วางไว้ข้างหน้าบอกใครจะถวายก็ตามทุกคนถวายประเคนแล้วถือไว้ก่อน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันเขาจะหาว่าโกงทอง มาถึงเวลาเขานำเบ้ามาว่าทุกคนที่จะถวายหล่อชินราชถ้าเอาทองคำมาใส่เบ้าเขาก็ใส่กันเอง แล้วช่างก็เท ขณะที่ช่างเทบรรดาแต่พุทธบริษัทเขาไม่มีเลย พอช่างเทเสร็จฝนตกขนาดหนักน้ำไหลประมาณหนึ่งชั่วโมงช่างน้ำตาไหล น้ำตาช่างที่ไหลนี่ไม่ใช่ไหลดีใจไหลเสียใจ ช่างบอกว่าถ้าลักษณะแบบนี้พระต้องเสีย ผมจะไม่ไม่ยอมทุบหุ่นที่นี่จะทุบหุ่นที่กรุงเทพ เมื่อถึงเวลาตอนเย็นคนกลับบ้านไปหมดไม่มีใครก็เลยบอกช่างเอางี้ก็แล้วกันทุบที่นี่แหละ แล้วไปแต่งที่กรุงเทพช่างบอกทุบไม่ได้ครับอายเขา เพราะว่าเวลานี้ไม่มีใคร ขึ้นไปที่หน้ากุฏิ ถ้าปิดประตูใช่ เมื่อทุบหุ่นออกคราวนี้ช่างน้ำตาไหลอีก ปรากฏว่าดีมากเกือบจะไม่ต้องแต่งเลย ช่างบอกว่าผมทำมันมากแล้วนะครับ ถ้าฝนตกอย่างนี้แล้วก็ทองไม่ทันจะเย็น เป็นเสียต้องซ่อมกันขนาดหนัก แต่นี่เป็นเหตุอัศจรรย์ หลังจากนั้นช่างก็ให้นำพระพุทธรูปไปส่งที่กรุงเทพ ขณะที่นำไปส่งก็ฝนถึงกรุงเทพก็ฝนตกหนักอีก พอก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดทองเรียบร้อย ก็นำกลับขึ้นมาวัด ก็บอกกับชาวบ้านว่าวันนั้นวันนี้พระพุทธราชจะมาถึงวัด ชาวบ้านก็มารอกันเต็มวัดถามฝนตกไหม ก็เลยบอกว่าขอทุกคนขอท่านก็แล้วกันถ้าต้องการให้ฝนตกทุกคนก็ไปกราบพระพุทธรูปกราบรูปหลวงพ่อปาน ว่าพระพุทธชินราชเมื่อมาถึงแล้วขอให้ฝนตกหนักพอเรือเทียบท่าก็ตามเดิมบรรดาท่านพุทธบริษัทฝนตกหนัก หลังจากนั้นก็จุดธูปขอท่านไว้ว่าถึงเวลาห้าโมงเย็น ขอให้ฝนตกน้อยๆพอที่ข้าวจะทรงตัว ฝนก็ตกทุกวัน ต่อมาก็ไปจะต้องไปสร้างโบสถ์ที่วัดท่าเรือ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ชาวบ้านที่นั่นเขาขอร้องให้มาให้ให้ไป ขอร้องให้ไปสร้าง แต่วัดอยู่แต่ลึกกลางทุ่งออกไปมีคลองลำคลองเล็กๆเขาบอกว่าถ้าไปแล้วก็เอาฝนไปด้วยนะครับเพราะที่นั่นแรงมาก ก็เลยบอกว่าฉันไม่ใช่เทวดาเจ้าของฝน ไม่สามารถจะนำผลมาได้เขาบอกยังไงไงก็เอาไปด้วยกันแล้วกันครับ ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะเอาพระพุทธชินราชไปด้วย แต่ว่าท่านจะให้ฝนตกหรือไม่ตกก็เป็นเรื่องของท่าน คราวนี้ก็เป็นน่าอัศจรรย์ไปเดือนเมษายน นำพระพุทธชินราชออกไปปรากฏแดดจัดจ้า แต่ว่าที่เรือพุทธชินราชปรากฏว่ามีเงาเมฆ บังแสงพระอาทิตย์ล่มตลอดเวลา ไปเงียบๆไม่มีเครื่องขยายเสียง แต่คนก็เรียกทำบุญกันทั้งสองฝากฝั่ง กว่าจะไปถึงดำเนินสะดวกได้ใช้เวลาหนึ่งเดือนเศษๆ ก็ได้เงินไปเวลานั้นประมาณสักห้าหมื่นเศษเวลานั้นไม่ใช่เล็กน้อยโบสถ์ก็ โบสถ์ที่ห้าหมื่นก็ใช้กันแบบสบายๆสร้างเสร็จนั่นแหละ ครั้นเมื่อไปถึงแล้ว จวนจะถึงเข้าเข้าปากคลองเล็กๆก็จุดธูปขอขอพรท่านบอกว่าถ้าจะกรุณาให้ฝนตก เวลาเข้าเรือเข้าเบนเข้าคลองเล็กให้ฝนตกแปะๆเม็ดใหญ่ๆห่างๆพอถึงที่นั่งเรียบร้อยแล้วขอให้ฝนตกสักสองชั่วโมงตกหนัก พอเรือเบนเข้าคลองฝนก็ตกแปะ แปะแปะเรื่อยไป เข้าคลองไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงวัด พอขึ้นไปนั่งเรียบร้อยเขานำพุทธนาถไปตั้งที่หอสวดมนต์เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอตั้งเสร็จเขาไม่มีบรรดาท่านพุทธบริษัทฝนตกหนักจริงๆสองชั่วโมง ประเภทไม่มีลมเลยเรียกว่ามีแต่เม็ดไม่มีใบกัน แล้วต่อมาก็มีคนคนหนึ่งบอกว่าท่านเจ้าคะ ดินมันโศกมากมันแล้งมานาน ฝนตกเท่านี้ยังไม่พอถ้าตกอีกเท่านี้จะดีมากดินจะชุ่มชื้นจะทำนาได้ดี อาตมาก็ปากพล่อย ว่าเอางี้ก็แล้วกัน วันนี้ตีสองตรงฝนจะตกใหม่อีกประมาณสองชั่วโมง พอพูดไปแล้วก็ตกใจว่ามันพูดไปยังไง อันนี้คนที่เข้ามาคุยด้วยเขาก็ไม่ยอมกลับ ทุกคนก็นั่งมองดูนาฬิกา เมื่อเวลาใกล้ตีสองไปทุกคนบอกว่าเวลานี้ดาวเต็มฟ้าครับ อีกห้านาทีนี้ดาวเต็มฟ้าจะตีสองฝนจะตกเลยครับ ก็เลยบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทั้งเขาถามไม่แน่ใจทำไมยังพูดก็บอกปากปัญญาจะพูดก็พูดของมันไป รับรองอะไรไม่ได้ ก็เป็นอันว่าถึงเวลาพอถึงเวลาตีสองเป้งพอดีฝนลงพรวด ลงหนักประมาณสองชั่วโมง ก็เป็นว่าเงินทั้งหมดที่ได้ไว้ ก็มอบไว้ให้กับวัดนั้นก็ทายกเขาเจ้าว่าจะว่าท่านก็ดี ท่านก็ทำการก่อสร้างกัน ตอนนี้ทั้งสองอย่างในบรรดาท่านพุทธบริษัทถือว่าเป็นเหตุอัศจรรย์ หลังจากนั้นก็กลับมาวัด มาอยู่ที่วัดก็ทางวัดก็ไม่ค่อยจะทำอะไร การจะสร้างอะไรก็เป็นไปด้วยความขัดข้อง ทั้งนี้เพราะว่าทายกเขาถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่า สำหรับงานวัดหลังจากนั้นมางานวัดเคยได้กำไรได้กำไรสองร้อยบาท พอจัดงานวัดปีแรกน้ำท่วมวัดหนัก เหลือที่พอจะเดินได้สองแห่งคือศาลากับลานพระอุโบสถ แล้วก็ทำการเลี้ยงอาหารด้วย พอบอกว่าเลี้ยงอาหารทายกเขาบอกเขาไม่เอาด้วยแล้วบรรลัยแน่แล้ว เลยบอกว่าจะขาดทุนเรื่องอะไรไม่เป็นไรฉันขอรับรองเอง ปีนั้นได้กำไร เก้าพัน บาท ทั้งทั้งที่ก๋วยเตี๋ยวราคาชามละห้าสตางค์ ลงที่ปีหนึ่งมีกำไร สองหมื่น บาท ลงอีกปีหนึ่งมีกำไร สามหมื่น บาท ในที่สุดมีกำไรทั้ง หกหมื่น บาท นี่เป็นอำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ และก่อนที่จะเข้าถึงงานวัดก็ต้องทำพิธีบวงสรวงก่อนตามพิธีกรรมของหลวงพ่อปาน แต่สิ่งที่มหัศจรรย์คือใกล้งานวัด จะต้องมีพระบรมสารีริกธาตุลอยออกมาจากเจดีย์สามองค์ ดวงประมาณ ทักสองสามเท่าของบาทพระ แสงนวลนวลเขียวน้อยๆเขียวอ่อนๆเห็นขาวมาก สว่างจ้าอยู่ไกลๆก็เห็นลายมือ วนไปรอบบริเวณวัด แล้วกลับมาจับที่ปลายมณฑปพ่อปาน แล้วก็มาเกาะอยู่ที่ศีรษะของพ่อปาน แล้วย้อนเข้าไปเกาะยอดเจดีย์แล้วย้อนแล้วก็หายเข้าไปในเจดีย์ คนมาในงานมากจึงได้มีกำไรนับเป็นหมื่นทั้งๆที่ตั้งโรงครัวเลี้ยง โรงครัวนี่ตั้งเลี้ยงกันทั้งกลางวันกลางคืนทั้งโรงครัวและโรงน้ำแข็ง กินอาหารก็ฟรี กินน้ำแข็งกาแฟก็ฟรี แต่คนที่ทำบุญก็หนาแน่นจริงๆเราลงรับรองแขกตั้งแต่บ่ายสองโมงเริ่มงาน จะไปนอนได้เอาจริงๆก็ประมาณตีสามตีสี่ ตีสามตีสี่ก็ต้องตื่นคนมาทำบุญอีกทำบุญกันทั้งวันทั้งคืน แต่การทำอย่างนั้นก็เป็นที่ไม่ชอบใจของทายก เพราะอะไร เพราะทายกของเงินไปเก็บบอกเงินนี้ไม่ต้องเก็บ เอาฝากธนาคารออมสิน เรามาทำบัญชีร่วมเซ็นชื่อกันไว้ ถ้าฉันจะถอนมาโยมก็เซ็นชื่อถอนด้วย ร่วมกัน การรับการจ่ายร่วมกันมีบัญชีกันคนละเล่ม ต่างคนต่างเซ็นรับรองในบัญชีซึ่งกันและกัน เขาก็ยอมรับ ถ้าถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นนั้นว่าทายกก็ประกาศตนเป็นศัตรู ก็ปล่อยนิ่งเฉยก็ไว้ต่อมาการก่อสร้างก็ทำภายนอกเรื่อยๆมา เมื่อปีพอศสองพันห้าร้อยปีนั้นป่วยหนัก ต้องเข้ากรมแพทย์ทหารเรือ หลานชายเป็นเป็นพยาบาลอยู่ที่นั่น แล้วก็มีหลายๆคนรู้จักกันก็เลยเข้าไปกรมแพทย์ทหารเรือ พอเข้าไปเวลานั้นหมอประกอบเป็นผู้อำนวยการ ท่านมาจับจับดูท่านก็บอกมาที่ที่ตามมา ก็ไปอยู่ที่ห้องห้องหนึ่ง ไปถึงห้องท่านก็บอกนอนที่นี่แหละ เลยบอกว่าที่มาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมานอนโรงพยาบาลตั้งใจให้หมอตรวจ และให้กินยาเอายาให้กินแล้วจะกลับ ท่านก็เลยบอกว่าที่นี่โรงพยาบาลนะครับไม่ใช่ที่วัด โรงพยาบาลหมอต้องเป็นใหญ่ไม่ใช่พระเป็นใหญ่พระจะใหญ่ได้เฉพาะในวัด โรงพยาบาลหมอต้องใหญ่ท่านต้องนอนค้างที่นี่อาการของท่านไม่น้อยอาการอาการมาก แต่ท่านเป็นคนอดทน ไม่สนใจอาการป่วยไข้ไม่สบาย ก็เลยมีความจำเป็นต้องนอน ถ้าเด็กไปด้วยท่านบอกให้เด็กกลับ มันนอนวันแรกบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอถึงเวลาวันที่สอง เวลาประมาณทุ่มครึ่งมีอาการพิเศษเกิดขึ้นนั่นคือเสียดหน้าอก มันแน่นขึ้นมาแน่นมาจนทั้งหายใจไม่ออกทำท่าจะตาย ก็ตัดสินใจนะว่าตายก็ตายเถอะว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มันก็เลยไม่ตาย เนี่ยเล่าข้ามไปหน่อย อาการเป็นอย่างนี้อยู่สองวัน พอวันที่สามก็ปรากฏว่า วันนี้ไม่ควรจะเอาอีกก็ตั้งท่าจนถึงเวลาก็นั่งกรรมฐาน พอนั่งกรรมฐานเสร็จแทนที่อาการปวดเสียดมันจะมา ครับเห็นท่านสามบดีพรหมท่านมาท่านบอกเวลานี้พระพุทธเจ้าเรียกไปให้ไปนมัสให้ไปเคารพท่านให้ไปหาท่าน บอกถ้าอย่างนั้นท่านนำหน้าอาตมาตามหลัง ท่านก็พาลงไปตั้งแต่โลกันนรกขึ้นมาถึงอเวจีมหานรกขึ้นมาเรื่อยๆเห็นนรกทุกขุมเรื่อยมาเรื่อยมาแดนเปรตแดนอสุรกายแดนสิทธิแดนคน แดนเทวดาแดนพรหมและพรหมทุกชั้นถึงถึงพรหมชั้นสิบหก ที่ผ่านไปนั้นท่านต้องการให้ชมว่าความจริงคนเราถ้าทำชั่วทางดีบายมันต้องตกนรกแบบที่เป็นเปรตแบบนี้เป็นอสุรกายแบบนี้เป็นสัตว์ที่ชั้นแบบนี้ ถ้าทำดีเล็กน้อยก็เป็นคนบ้างเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม พอถึงพรหมท่านบอกว่าผมมีหน้าที่พาท่านมาแค่นี้ ต่อจากนี้ไปไม่ใช่หน้าที่ของผมเป็นท่านต้องไปคนเดียว ถามไปทางไหนอ่ะ ท่านก็ชี้ทางไปก็เห็นทางไม่โตนัก พอย่างเท้าก้าวเข้าไปสู่ทางทางก็ใหญ่เพื่อเป็นแผ่นดินแผ่นดินหนึ่ง แล้วเป็นแก้วผสมทอง สวยสดงามมาก พอออกจากเขตสามบดีพรหมรู้สึกว่าหมดแรง เหมือนกับคนที่เป็นไข้หนักไม่มีแรงเดินโผเพโผเพโผเพไป เดินตรงไปก็ไปเจอวัดวัดหนึ่ง มีกำแพงเป็นกำแพงแก้วผสมทองหน้าบันสวยมาก หน้าบันคล้ายคลึงหน้าบันวัดท่าสูงที่หน้าโบสถ์ แต่ก็สวยกว่านี้มากวิจิตรพิสดารมาก เป็นประตูเข้า เดินเข้าไปก็พบกุฏิสามหลังหลังหนึ่งเป็นหลังทึบ คล้ายๆกับวิหารแก้ว อีกสองหลังก็เป็นหลังโปร่งคล้ายๆกับมณฑปหน้าวิหารแก้วทั้งสองมณฑป แต่ว่าต่างกันนะไม่เหมือนกันจริงไม่ไม่เหมือนเพียงแต่โปร่งคล้ายๆกัน แล้วเดินไปรอบๆก็เจอสระโปกรณีมีน้ำใสมีแท่นแก้ว มีต้นไม้แก้ว เดินไปเดินมาก็หมดแรงมันนอนที่หอระฆัง พอนอนที่หอระฆังบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ปรากฏหันหน้าไปทางทางทางทิศตะวันออก เห็นพระองค์หนึ่งท่านเดินเข้ามาทางทิศตะวันออก จำพอเห็นก็จำได้ทันทีว่าองค์นี้คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ เมื่อท่านเห็นว่าท่านเดินเข้ามาไม่เดินเข้าทางประตู คิดว่าท่านจะเข้ายังไงท่านจะผ่านกำแพงท่านอาจจะข้ามกำแพงมันก็ได้ แต่ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์พอถึงกำแพงกำแพงมันขาดออกไป พอท่านเดินผ่านเข้ามากำแพงก็ติดเข้ามา ท่านมาถึงท่านก็มานั่งข้างๆอาตมาก็ลงจากที่บนบนมันไอ้บน บนพื้นของหอระฆังหอระฆังทองคำเป็นทองคำผสมแก้วสวยมาก ก็กราบท่านที่พระบาท ท่านก็ถามว่าในชีวิตนี้เธอคิดไหมว่าจะมานิพพาน เธอกราบทูลตามความเป็นจริงว่าไม่เคยคิดพระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าทำไม ก็ตอบท่านบอกว่าเขาบอกว่านิพพานศูนย์ ท่านถามว่าที่เธอนั่งอยู่ที่นี่เขาเรียกอะไร ก็ตอบว่าไม่ทราบ ท่านถามว่าตั้งแต่ภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาทั้งหมดพรหมทั้งหมดเธอรู้จักไหม ก็บอกว่าท่านสามดีพรหมพาพาผ่านมาแล้วทุกจุด ถึงพรหมชั้นที่หกก็หมดกัน ท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไรก็ตอบว่าไม่ทราบ ท่านก็ตอบว่าที่นี่เขาเรียกนิพพาน เราถามท่านบอกว่าเขาว่านิพพานศูนย์ไม่ใช่หรือครับ ท่านก็เลยตอบว่าถ้านิพพานศูนย์เธอจะนั่งอยู่ได้ยังไง เธอไปอ่านหนังสือของคนที่เขาไม่รู้จักนิพพาน คำว่าศูนย์ของนิพพานนะไม่มีไม่นิพพานไม่มีศัพท์ว่าศูนย์อย่างเดียว มีศัพท์ว่าสุขด้วยนิพพานังปรังสุขขัง นั่นแปลว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง คำว่านิพพานังปรังสุญญังนิพพานธรรมว่างอย่างยิ่งนั่นหมายความว่าศูนย์จากกิเลส ศูนย์นี่เขาแปลว่าว่างคือว่างจากกิเลสว่างจากความชั่วทั้งหมด ขอให้เธอจึงมีความเข้าใจว่านิพพานไม่มีสภาพศูนย์ ก็ย้อนถามใหม่ว่าเธอคิดจะมานิพพานไหมก็บอกว่าไม่เคยคิด ท่านถามว่าทำไมก็บอกว่าวิปัสสนาญาณอ่อน การปฏิบัติวิปัสสนาญาณรู้สึกมีความอ่อนมากท่านบอกว่าจริง ท่านบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันชาตินี้เธอจะมานิพพานได้หรือไม่ได้ลองดูอย่างนี้ก็แล้วกัน ท่านก็นิรมิต ไม้ขึ้นสามท่อนประมาณแค่ศอก หลังจากนั้นก็มีเอาขอโทษไม่สามท่อนนิรมิตไม้ขึ้นมาสิบท่อน ยาวประมาณแค่ศอกเป็นไม้บางๆเป็นแบบไม้ไผ่ ก็เรียกพระขึ้นมาเก้าองค์ก็จำได้ว่าองค์ที่สามคือหลวงพ่อปาน ทั้งเก้าองค์ถ้าเห็นหน้าท่านก็ยิ้มยิ้ม ต่างองค์ต่างมาถึงแล้วก็นมัสการพระเจ้าเสร็จก็หยิบไม้ไปคนละอันละอันละอัน เหลืออีกหนึ่งอัน พระพุทธเจ้าจะบอกว่าอันนี้เป็นของเธอ เธอยกไม้อันนี้เธอบอกว่ายกไม่ไหวกำลังใจไม่พอ ท่านบอกว่านี่เป็นคำสั่งไม่ใช่คำขอร้องเธอต้องยกไม้นี้ ในเมื่อเป็นคำสั่งก็มีความจำเป็นต้องทำตั้งท่ายักแย่ยักยันงัดเต็มที่พอจับขึ้นมาปั๊บมันเบาเหมือนกระดาษที่ไม่มีความหมาย เบามาก คือมันเบาพอมันเบาจัดแล้วก็เดินเดินตามพระไปเดินได้ประมาณทั้งสิบวาถึงได้กลับ ท่านบอกวางไม้ซะก่อนแล้วก็กราบท่าน ท่านบอกว่าเธอสนใจสมถภาวนามากเกินไปวิปัสสนาญาณน้อย โดยที่เธอคิดว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิ จะปรารถนาพุทธภูมิหรือสาวกภูมิก็ตาม วิปัสสนาญาณต้องควบคู่กับสมถภาวนา จะต้องให้สม่ำเสมอกันนี่ประการหนึ่ง เธอก็มีความจำเป็นต้องลาจากพุทธภูมิ ก็เลยบอกว่าไม่ตั้งใจจะลา ถ้าบอกว่าเธอตั้งใจจะลาหรือไม่ตั้งใจจะลาก็ตามถึงเวลานั้นมันต้องลา ก็เลยถามว่าจะลาเพื่ออะไร ถ้าบอกลาเพื่อช่วยกัน ถ้ายังปรารถนาพุทธภูมิอยู่อย่างนี้ ก็จะสนใจเฉพาะฌานโลกี ฌานโลกียังช่วยตัวเองไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็ลงลงอบายภูมิเมื่อนั้น ดูตัวอย่างเทวทัต ที่เราจะต้องกลับไปเพื่อไปปฏิบัติวิปัสสนาญาณให้ให้เข้าให้เข้าให้เต็มขั้น ในที่สุดก็ลาท่านกลับมาก็ฟื้นจากพื้นพื้นที่ก็รู้สึกเวลาผ่านไปใกล้สว่าง ตั้งแต่เวลาใกล้สองทุ่มใกล้สว่าง พอตอนเช้าก็ปรากฏว่า มีคนมาเคาะประตูคือพยาบาล พยาบาลที่นั่นเป็นจ่าพยาบาลเวลานั้นยังไม่มียังไม่มีพยาบาลผู้หญิง มีแต่พยาบาลผู้ชาย เขาก็มาก็จัดสถานที่นำอาหารมาให้เรียบร้อย กินข้าวกินปลาเสร็จ สำหรับตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาเล่าข้ามไปหน่อยหนึ่ง ตอนที่สองตอนตอนต่อไปจะขอย้อนกลับ เป็นว่าเวลานั้นกำลังจิตใจมันมันมีความสุขมันมีความสุขสงัด ที่เขาเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ นี่เวลาที่พูดถึงเรื่องนี้หมามันหอนนะ ไม่ทราบว่าเรื่องอะไรคงเข้าคงคงเข้าเครื่องขยายเสียง เครื่องบันทึกเสียงเพราะห้องนี้ไม่มิดชิด หมามันหอนจัดเมื่อกี้นี้ ก็เป็นว่า เจริญวิปัสสนาญาณควบคู่ควบคู่กับควบคู่กับสมถะภาวนา นี่การไปนิพพานแล้วครั้งหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัท ขั้นพรหมนี่เคยไปมาเป็นปกติ ที่หลังนึกนึกถึงนิพพานมาอะไรปั๊บมันก็ถึงวันนั้น ในสถานที่อยู่จริงๆมีสามหลังก็เลือกหลังหนึ่งเป็นหลังที่สบายๆทำใจเป็นสุข ถึงเวลาถึงเวลาเช้ามืดก็กลับ จิตใจก็มีความเป็นสุข ไม่มีความห่วงใยในทรัพย์สินแม้แต่ร่างกายคิดว่าร่างกายถ้ามันตายเมื่อไรแล้วก็มีความสุขวันนั้น ในขณะนั้นก็มีทายกสองคนไปหา แทนที่แกจะไปเยี่ยมแกไปขอสมบัติของวัดเท่าที่มีอยู่ เขาบอกว่านี่เวลานี้ฉันจะตายแกน่าจะถามว่าฉันเป็นโรคอะไร ข้าจะมาขอสมบัติฉันให้ไม่ได้เป็นนั้นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในเมื่อให้เขาไม่ได้เขาก็โกรธเขาไม่ชอบใจเขาก็กลับ ในเวลานี้สัญญาณบอกเวลาบอกหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลย่อมมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้ฟังและทุกท่านสวัสดี